วันนี้เรามีกลยุทธ์การเทรด บิทคอยน์ โดยใช้ indicator แค่ EMA และ Sto ไปดูกันครับ สวัสดีพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งใน week นี้นะครับ สำหรับใน week นี้เนี่ยก็เป็น EP ที่ สิบ แล้วนะครับ เรามีกลยุทธ์ในการเทรดที่สามารถใช้กับในส่วนของ Crypto ก็คือ Bitcoin ได้นะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับ กลยุทธ์นี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับในส่วนของ Stock Forex แล้วก็ Crypto อื่นๆได้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของการติดตั้ง indicator กันก่อน ก็ indicator ตัวแรกของเรานะครับ เราจะใช้ในส่วนของ moving average นะครับ โดยเราจะตั้งค่า period อยู่ที่ ห้าสิบ method เป็น exponential นะครับ แล้วตรงนี้ผมให้เป็นสีขาว ส่วน indicator ที่สองนะครับ เราจะใช้ในส่วนของ stochastic นะครับ ซึ่งการตั้งค่านะครับ เราจะใช้ค่า default นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ก็ตัว stochastic นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ในส่วนของเป็นสัญญาณการเข้าเทรดนะครับ สำหรับ part ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน step ในการออกออเดอร์กัน ก็กลับมาในส่วนของ part การออกออเดอร์นะครับ โดยเรามี step การออกออเดอร์เพียงแค่ สี่ step เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเริ่มในส่วนของ buy step กันก่อน step ที่หนึ่งนะครับ เราต้องรอให้กราฟราคาเนี่ยปิดอยู่เหนือเส้น EMA ห้าสิบ จากนั้น step ที่สองนะครับ เราต้องรอให้กราฟเนี่ยมีการย้อนกลับมาสัมผัสกับเส้น EMA ห้าสิบ เมื่อได้กราฟที่สัมผัสกับเส้น EMA ห้าสิบ แล้วนะครับ ตรงนี้จะถือเป็นจุด setup ในส่วนของ buy นะครับ จากนั้นให้เราทำการ confirm ใน step ที่สาม ก็คือ เราจะต้องดูว่าในส่วนของเส้น Sto เนี่ยมีการตัดเส้น Signal Line ขึ้นนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ทำในส่วนของการออก Order Buy ได้เลย ก็คือ step สี่นะครับ เราจะทำการ Action Buy โดยเราจะวาง Stop Loss เนี่ยให้อยู่ที่เส้น EMA ห้าสิบ และสำหรับกลยุทธ์นี้นะครับ เราวาง ที พี อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งต่อ สองจุดห้า ครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของไม้นี้นะครับ เราก็ชนะไป เดี๋ยวเรามา confirm ในส่วนของลำดับการออกออเดอร์กันอีกครั้งนะครับ step ที่ หนึ่ง นะครับ กราฟราคาต้องปิดเหนือเส้น EMA ห้าสิบ step ที่ สอง กราฟราคาต้องย้อนกลับมาสัมผัสหรือโดนกับในส่วนของเส้น EMA ห้าสิบ เมื่อโดนแล้วนะครับ เราจะถือว่าเป็นการ setup ในส่วนของ Buy step ที่ สาม นะครับ เราต้องรอให้ Sto ตัดเส้น Signal ขึ้นนะครับ เมื่อครบทั้ง สาม step แล้ว step ที่ สี่ คือการ Action Buy โดยเราจะวาง Stop Loss อยู่ที่เส้น EMA ห้าสิบ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Sell Step กันบ้าง ก็ในส่วนของ Sell Step นะครับ ก็ทำตรงกันข้ามกับในส่วนของ Buy นะครับ step ที่ หนึ่ง ก็คือเราจะต้องดูว่ากราฟราคาเนี่ยปิดต่ำกว่าเส้น EMA ห้าสิบ จากนั้นนะครับ confirm ว่าในส่วนของกราฟราคาต้องมีการย้อนกลับมาสัมผัสกับเส้น EMA ห้าสิบ อีกครั้งหนึ่ง แล้วทำการรอในส่วนของ step ที่ สาม ก็คือ confirm ในส่วนของ Sto เนี่ยต้องตัดกับ Signal Line ลงนะครับ เมื่อเราได้ครบทั้ง สาม step แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้า Order Sell นะครับ step ที่ สี่ คือการ Action Sell โดยเราจะวาง Stop Loss อยู่ที่เส้น EMA ห้าสิบ และวาง อาร์ อาร์ ในส่วนของกลยุทธ์นี้อยู่ที่ สองจุดห้า ครับ ก็จะเห็นได้ว่าไม้นี้เราก็ชนะนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของ Sell Step step ที่ หนึ่ง กราฟราคาต้องปิดต่ำกว่าเส้น EMA ห้าสิบ step ที่ สอง กราฟราคาย้อนกลับมาสัมผัสกับ EMA ห้าสิบ เมื่อสัมผัสนะครับ เราจะถือเป็นจุด Sell Setup จากนั้นรอให้ในส่วนของ Sto นะครับ ตัดเส้น Signal ลงมา เมื่อตัดลงมาแล้วนะครับ ในกราฟแท่งถัดไปนะครับ ให้เรา Action Sell ได้ทันที โดยวาง Stop Loss อยู่ที่เส้น EMA ห้าสิบ นะครับ ครับ ในส่วนของ part ถัดไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองนำกลยุทธ์นี้นะครับ ไปจำลอง Backtest ดูนะครับ กับในส่วนของ Product ที่เป็น Bitcoin นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ Result ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ และนี่คือผลการ Backtest นะครับ ในส่วน Product เนี่ย เราก็ทำการ Backtest ในส่วนของ Bitcoin โดยใช้ Time Frame ที่ เอช หนึ่ง เราเริ่มทำการ Backtest นะครับ วันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สิ้นสุดวันที่ หนึ่ง เดือน ห้า ปี สองพันยี่ ยี่สิบสอง จำนวนที่เราทำการ test ไปทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ครั้งนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ winning อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราได้ อาร์ อาร์ สูงถึง หนึ่งต่อ สองจุดห้า เปอร์เซ็นต์ในส่วนของ Maximum Drawdown ก็น้อยนะครับ อยู่แค่ หกเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ Profit นะครับ ของกลยุทธ์นี้อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ และกลยุทธ์นี้นะครับ เหมาะสำหรับช่วงที่เป็น เทรนด์นะครับ ในส่วนของ Strategy Rank นะครับ ผมให้ในส่วนของกลยุทธ์นี้อยู่ที่ สาม ดาว เพราะว่าในส่วนของ Risk Reward นะครับ มากกว่า หนึ่งต่อหนึ่ง และ Maximum Drawdown นะครับ น้อยกว่า สามสิบ ส่วนเปอร์เซ็นต์ Profit ก็มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจในส่วนของ EA อยากจะนำไปทดลองใช้นะครับ ติดต่อขอรับได้ทางอีเมลที่ผมแนบไปนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ขอแนะนำอย่างหนึ่งให้ทำการ Backtest ในส่วนของ Demo Port ก่อนนะครับ รวมถึงลองทำการ Optimize ค่าที่เราชอบ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้เฉพาะคู่เงินที่เป็นในส่วนของ Bitcoin นะครับ สามารถใช้กับ Product อื่นๆก็ได้ อยู่ที่การ Optimize ของเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากท่านใดชอบในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ และคิดว่าได้ประโยชน์นะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจัดทำขึ้นทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ